เคยไหมครับ ตื่นเช้ามาเปิดมือถือก่อนทำงาน กวาด TikTok ไปหนึ่งชั่วโมงกว่า กบยังไม่ทันแต่กาแฟหมดแก้วแล้ว หนังสือ Eat That Frog ของ Brian Tracy บอกเลยว่า ถ้าคุณยังหนีกบอยู่ ชีวิตคุณจะหนีความสำเร็จไปด้วย วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมการกินกบตั้งแต่เช้า ถึงทำให้ทั้งชีวิตเบาเหมือนยกภูเขาออกจากอก part แรกครับ กบคืออะไร Brian Tracy ใช้คำว่ากบแทนงานที่คุณกลัว งานที่คุณผลัด งานที่ยากที่สุดแต่สำคัญที่สุด ถ้าคุณเริ่มวันด้วยการจัดการกบ งานอื่น ๆ ที่เหลือจะง่ายไปหมด เหมือนคุณสอบคณิตที่ยากสุดให้เสร็จก่อน จากนั้นวิชาพละยังไงก็เอาผ่าน ตัวอย่างจริงครับ สมมุติคุณอยากเขียนหนังสือแต่ดันเลื่อนทุกวันเพราะคิดว่ายาก ถ้าคุณเขียนวันละหนึ่งหน้าในตอนเช้า อีกปีหนึ่งคุณมีหนังสือ สามร้อยหกสิบห้า หน้า แต่ถ้าคุณยังรอพร้อม ผ่านไป สิบ ปียังไม่มีแม้แต่คำนำ part ที่ สอง ครับ เทคนิคการกินกบ ผมจะไม่เล่าแบบตำรา แต่เล่าเป็นหมวดใหญ่บวกเกล็ดสนุกสนุก หนึ่ง. เขียนเป้าหมายให้ชัด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคนไม่มีเป้าหมายเป็นลายลักษณ์อักษร เลยใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ เหมือนกบที่โดนต้มช้าๆ เขียนเป้าหมายลงกระดาษมันคือการบอกสมองว่านี่แหละกบที่ต้องกิน สอง. วางแผนล่วงหน้า หนึ่ง นาทีที่ใช้วางแผนประหยัดเวลาได้ สิบ นาทีในการทำงาน ทิปง่ายๆ คือก่อนนอนเขียน สาม อย่างที่ต้องทำพรุ่งนี้ แล้วจัดลำดับ ตื่นมาจัดการอันดับ หนึ่ง เลย สาม. ใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของสิ่งที่ทำสร้างผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถามตัวเองทุกวันว่า ตอนนี้ฉันทำสิ่งที่เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จริง ๆ หรือกำลังทำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เสียเวลาอยู่ สี่. A B C D E method A คืองานสำคัญสุดต้องทำคือกบใหญ่ B คือควรทำแต่ผลลัพธ์ไม่แรง C คือทำก็ได้ไม่ทำก็ไม่เป็นไร D คือมอบหมายให้คนอื่น E คือตัดทิ้งให้หมด เคล็ดลับคือโฟกัสที่ เอ หนึ่ง ไม่ใช่เอาเวลาไปไล่กินกบเล็กๆ ห้า. Rule of three แต่ละวันมีเพียง สาม สิ่งสำคัญจริง ๆ ที่คุณต้องทำ ถ้าทำครบก็คือวันนั้นโคตรคุ้มค่า ที่เหลือคือ noise หก. ใช้พลังเวลาเช้า งานยากที่สุดควรทำตอนเช้า เพราะสมองยังสด ถ้าปล่อยไปบ่าย สมองหมดไฟแล้วคุณจะผลัดวันอีก เจ็ด. พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ลงทุนเรียนรู้ทุกวันวันละ สามสิบ นาที เพราะยิ่งคุณเก่ง งานยากก็กลายเป็นงานง่าย กบใหญ่ก็จะกลายเป็นกบทอดกรอบกินเล่น แปด. หยุด multitasking ทำทีละอย่างสมาธิจะพุ่งกว่า สิบ เท่า การทำหลายอย่างพร้อมกันคือกินกบไปตอบแชทไป สุดท้ายกบไม่หมด แถมโดนกบกัดอีก เก้า. สร้างโมเมนตัม เริ่มเล็กๆ พลังงานจะเกิดเอง หลักการคือเริ่มก่อนค่อยเก่งทีหลัง part สุดท้ายครับ mindset ที่เปลี่ยนชีวิต คนสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่มีงานยาก แต่คือคนที่เลือกเผชิญหน้ากับงานยากก่อนใคร ทุกเช้าถามตัวเอง กบตัวไหนคือสิ่งสำคัญที่สุดของวันนี้ ถ้าทำสิ่งนี้เสร็จชีวิตฉันจะเบาขึ้นแค่ไหน จำไว้นะ ถ้าคุณไม่กินกบ กบจะกินคุณ ผมจะยกตัวอย่างจากแนวคิดในหนังสือ Eat That Frog ให้ชัดเจนขึ้นนะครับ หนึ่ง. กบตัวใหญ่ที่สุดคืองานที่สำคัญที่สุด หลักคิดคืองานใหญ่คืองานที่ส่งผลกระทบสูงสุด ถ้าทำเสร็จชีวิตจะไปต่อได้ทันที ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นนักศึกษา กบตัวใหญ่คืออ่านหนังสือสอบพรุ่งนี้ ไม่ใช่การจัดโต๊ะหรือเลื่อน TikTok ถ้าคุณเป็นพนักงาน กบตัวใหญ่คือปิดดีลลูกค้ารายใหญ่ ไม่ใช่การตอบอีเมลเล็กๆ สอง. กฎ แปดสิบ ยี่สิบ Pareto Principle หลักคิดคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของงานสร้างผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตัวอย่างเช่น เจ้าของธุรกิจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของลูกค้าสร้างรายได้หลัก ลุยกับลูกค้ากลุ่มนั้นก่อน คนทำคอนเทนต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของคลิปที่ปังจริง ๆ สร้างผู้ติดตามส่วนใหญ่ ดังนั้นควรโฟกัสทำคลิปที่มีโอกาสดังที่สุด สาม. จัดลำดับงาน A B C D E Method หลักคิดคือเขียนรายการงานทั้งหมดแล้วให้คะแนน A B C D E A คืองานสำคัญมาก ต้องทำ B คือสำคัญปานกลาง ควรทำ C คือทำก็ได้ ไม่ทำก็ไม่เป็นไร D คืองานที่ควรมอบหมายให้คนอื่น E คือตัดทิ้งให้หมด ตัวอย่างเช่น คุณมี สิบ งาน แต่ A มีแค่ สอง งาน คุณต้องเริ่มจาก A ไม่ใช่ C เพราะมันดูง่าย สี่. กฎ สาม งาน หลักคิดคือในบรรดางานทั้งหมดมีเพียง สาม งานที่สร้างผลลัพธ์สูงสุด ตัวอย่างเช่น ฟรีแลนซ์สามงานหลักอาจเป็นหาลูกค้าใหม่ ทำงานให้เสร็จและเก็บเงิน งานอื่นคือเสริม นักเรียน สาม งานหลักคือ อ่าน ทบทวน ทำโจทย์ ไม่ใช้ตกแต่งไฮไลท์สวยๆ ห้า. ใช้เวลาช่วงพีคให้ถูก หลักคิดคือ แต่ละคนมีเวลาที่สมองสดชื่นที่สุด เช้า บ่าย ดึก ให้ใช้เวลานั้นกับกบตัวใหญ่ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณตื่นเช้ามาสมองใส ทำรายงานเช้าๆ ก่อนจะไปเช็คโซเชียล ถ้าคุณเป็นสายดึก เก็บงานคิดวิเคราะห์ไว้ทำตอนคนนอนหมดแล้ว สรุปส่งท้ายครับ ความสำเร็จไม่ใช่ทำทุกอย่าง แต่คือเลือกทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน หนังสือเล่มนี้คือยาวิเศษแก้โรคผัดวันประกันพรุ่งที่ใครก็เป็นกันทั้งนั้น วันพรุ่งนี้ตื่นมาหยิบกาแฟขึ้นมาแล้วถามตัวเองว่า กบตัวใหญ่ของฉันวันนี้คืออะไร แล้วกินมันซะ